เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Mitsubishi lancer ครับรถปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำเลยนะครับเงางามทั้งคันกับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสภาพดีมากๆครับเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น เครื่องเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี แอร์เย็นฉ่ำครับประตูระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าภาษีมิยหกแปดครับโดยรวมรถสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับภายในสวยมากรถปี สองพันสิบเอ็ด เปิดราคามาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับสภาพสมบูรณ์เล่มครบพิกัดดูรถอยู่อุดรสามารถต่อรองได้ที่หน้างานครับต่อรองกับเจ้าของที่หน้างานโดยตรงได้เลยเบาะสวยๆครับหุ้มมาใหม่ฟูๆไม่ขาดไม่แฟบพร้อมใช้กันอีกยาวสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ